ต้องบอกให้เข้าใจนิดหนึ่ง เรื่องอื่นน่ะมันยังพออนุโลมได้ เรื่องนี้เคลียร์ไม่ได้ทุจริตคือทุจริต งานที่มีปัญหาทั้งหมดถ้าผมลงไปทำผมทำจบหมด
ผมว่าแต่ละคดีที่พี่ทำมาเนี่ยโอ้โหเงินไม่รู้เท่าไหร่ทุกคนก็อยากเคลียร์หมดนะผมว่านะ
เราต้องใช้ไฟฟ้าเนี่ยช็อตเข้าไปในสังคมเรื่อยๆให้เห็นเรื่อยๆ
อะไรพี่ที่สู้กับพวกมีอิทธิพลแบบเนี้ยที่มันรุนแรงที่สุดเลยในชีวิตพี่
เขาก็เป็นหน่วยกำลังเขามีลูกน้อง สามสี่หมื่น
โอ้โหมันใหญ่จริงเว้ยคนนี้มันเกือบเอาเราตายอ่ะ
โจ๊กนี่ก็ใหญ่ผมถือว่าผมทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วผมก็ใส่ไปทั้งตัวแล้ว
ถ้าเขารอดพี่ตายเลยนะ
ขอให้ได้ทำในสิ่งที่มันชอบทำมันถูกต้อง
บรมครูตาขุนโหน องค์เทพศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองนครศรีธรรมราช ผู้เป็นบรมครูเป็นอาจารย์ขององค์พ่อจตุคามรามเทพ ในวาระมหามงคลยิ่ง พ่อท่านอิ่ม วัดทุ่งนาใหม่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งท่านเป็นหลานแท้ๆของพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์วัดสวนขัน ท่านได้จัดสร้างองค์บรมครูตาขุนโหนไว้เป็นที่ระลึก โดยลักษณะเป็นองค์รูปหล่อบรมครูตาขุนโหน ใจกลางฝ่ามือ ประทับด้วยดวงตาสุริยันจันทรา ซึ่งถือเป็นยันศักดิ์สิทธิ์ประจำองค์บรมครูตาขุนโหน ด้านล่างจารึกคำว่ากูสั่งให้มึงรวย อันเปรียบเสมือนพรมงคลวาจาสิทธิ์จากองค์พ่อ ด้านหลังประทับด้วยองค์พังพระการ ซึ่งเป็นองค์จตุคามปางบูที่จะคอยปกป้องพยันตรายภัยร้ายต่างๆ ประทับเหนือองค์พระราหู คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำ ที่สำคัญรุ่นนี้ได้ประกอบพิธีพุทธภาวนาจิตเดียวกว่า หก วาระ ตามตำราคำแนะนำขององค์บรมครูตาขุนโหน โดยมีหลวงพ่อประสูติวัดในเตา พระอาจารย์เกิ้ง สำนักสงฆ์ควนไม้บ้อง พ่อท่านอิ่ม วัดทุ่งนาใหม่ พ่อท่านแพ้ว สำนักสงฆ์หนองสายหลวง ซึ่งพ่อท่านแพ้วเป็นหลานแท้ๆของพระอาจารย์นำแห่งวัดดอนศาลา พ่อท่านผ่องวัดแจ้ง และพ่อท่านมหานิยม สำนักสงฆ์เคียนตูชัย พระเกจิเหล่านี้ได้มาให้เกียรติร่วมอธิษฐานจิตอย่างเต็มที่อีกด้วย สำหรับท่านใดต้องการบูชา สามารถติดต่อบูชาได้ที่ ไลน์ แอท เอส เจ็ดแปดแปดเก้า หรือคงกระพันสโตร์เท่านั้นนะครับ
การการที่เราจะไปจับพระหรือทำอะไรเนี่ยหรือไปแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเราไม่อยากจะเอาตัวเนี่ยเข้าไปเผชิญกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ในแรง กดดันเราต้องการขออำนาจศาลที่ประชาชนเคารพเนี่ย ใช้อำนาจตรงนั้นในการแก้ปัญหาช่วยเราแก้ปัญหาตรงนี้ซึ่งถ้าเรามีพยานหลักฐานท่านยินดีที่จะช่วยเราแก้ไขปัญหา เพราะโดยลำพังพวกเราเองเราก็สู้กับผู้มีอิทธิพลอยู่แล้วแต่ถ้าเราได้ศาลเนี่ยช่วยในการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยผมต้องขอขอบคุณศาล ทั้งศาลทุจริตทั้งศาลอาญา
ครับ
ที่สำเร็จผลได้เนี่ย
ครับ
ก็เพราะได้รับความร่วมมือจากท่านผู้พิพากษา
ครับ
ในการออกหมายทั้งหมายจับหมายค้น
ครับ
ทำให้การทำงานของเราเนี่ยไหลลื่นและไปได้เร็วแล้วก็ไม่เกิดการกระทบกับญาติโยมอะไรต่างๆแล้วก็ไม่ถูกแรงกดดันจาก
ผู้ศรัทธาต่าง
ผู้ใหญ่
ๆครับ
เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆณ ที่นี้ครับ
ครับ โอ้นะฮะพี่เต่าครับแล้วที่เปรยๆออกมาสักพักแล้วว่ามีพระที่มีสมณศักดิ์ใหญ่มากระดับสมเด็จทำไมอยู่ๆมันเงียบไปพี่
อันนั้นเนี่ยเข้าใจผิด
อืม
ผมพูดว่ามีข้อมูลมาทางศูนย์ธนุบำรุงศาสนาเนี่ยมีพระที่ใหญ่กว่า
ครับ
พระชุดสีกากอฟ
ครับ
สีกากอฟเนี่ยมีแค่ชั้นเทพแต่อันเนี้ยชั้นธรรม เรามีข้อมูลแล้วแต่เรากำลังตรวจเส้นเงิน
ครับ
แต่บอกไม่ได้ว่าอะไร
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้
ไม่ได้
อ่าไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นความลับ
เอาละก็ รอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าทางคดีหรือทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยไปถึงเป้าหมายเมื่อไหร่หรือว่าอะไรเมื่อไหร่แล้วเราค่อยคุยกับพี่เต่าอีกทีดีไหมฮะแต่ตอนนี้ยังต้องคงเป็นความลับของเจ้าหน้าที่
ครับ ได้ ใช่มัน
ยังพูดไม่ได้หรอก
มันมันเป็นความลับสวรรค์ไม่ได้
ผมเข้าใจ เป็นความลับสวรรค์เลยด้วย
ใช่ข้อมูลที่เราได้มาจากการร้องเรียนอะไรทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันมีพระ ทุกระดับ
ครับ
ที่เราทำอยู่
ครับ
แล้วเราก็ทำ
พี่พระผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยเอาก็พูดกันตรงๆท่านก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแล้วก็เอาพูดได้ง่าย แหมภาษาทางบ้านเราก็เส้นสายไม่เบาอ่ะมันมีโดนเบรกมั้งไหมพี่ที่ทำทำอยู่เนี่ย
ก็มีแค่ขอแบบ ไม่จับได้ไหมมอบตัวได้ไหมอย่างเงี้ยอะไรพวกนี้แต่เราเรามองว่าประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเราเขามองว่า
อืม
เราสามารถให้ความเป็นธรรมเขาได้เพราะฉะนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆคน
ครับ ก็เอาละแม้จะเจอแรงกดดันบ้างจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ขอบ้างแต่ว่า ด้วยความที่เป็นบิ๊กเต่านะเราก็ต้องทำตามหน้าที่ถูกไหมพี่
ครับ งานที่มีปัญหาทั้งหมดถ้าผมลงไปทำไม่ว่าวัดบางคลานทางหลวงสวยสติ๊กเกอร์เรื่องอะไรทั้งหมดที่เป็นงานพิเศษนะไม่ว่าวัดห้วยด้วน
ครับ
หลวงปู่แสงจบหมดผมทำจอนนี่มือปราบอย่างเงี้ยใช่ไหม้
โอ จบยังจอนนี่
ให้จบเราก็น่าจะ
มีอะไรต่อ
ได้ไป
มีอะไรต่อเนื่องอีก
หลายกระทง
เหรอฮะ
ก็ตำรวจรู้คนอื่นอาจจะไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวค่อย
ค่อยว่ากัน
ว่ากันตรงนั้นตรงนั้นก็ว่ากันผมเนี่ยไม่ชอบรังแกใครอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
เรา ไม่อยากทำร้ายใครถ้าเขาไม่ผิด อย่าทำเขา
ครับ
ไม่อยากเกิดการกระทบกระแทกกับ เอฟ ซี ผมยังมีความเชื่อว่า ผู้กระทำความผิด
ครับ
กับผู้รักษากฎหมาย
ครับ
ถ้าเราเป็นผู้รักษา แล้วเราไม่ได้กระทำความผิดเนี่ย
ครับ
แล้วเราไม่มีแผลอะไรเนี่ย
ครับ
มึงมาเหอะ
อืมไม่กลัว
เพราะเราไม่มีแผล
ฮะ
ถ้าคนเราเนี่ยบางที มันไม่กล้าลุกขึ้นมาสู้ไม่กล้าขึ้นมาร้องอะไรเฮ้ย เดี๋ยวแม่งมาลื้อกู เดี๋ยว
เรามีแผล
เออมันก็เลยไม่ไม่กล้ากัน
อืม เข้าใจเลยพี่
ผมยืนระยะการทำงานกับบก.ปปป.มาได้ห้าปีนโยบายของปปป.เนี่ยที่มีชื่อมีเสียงขึ้นมาเนี่ยแล้วไม่ไม่มีการวิ่งได้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือการ สั่งฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องมาเราแย้งแย้งมาอัยการสูงสุดก็จะสั่งฟ้องเกือบทั้งหมด
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างคดีประชัยเลี้ยวไพรัตน์ ปูน
ที่เพิ่ง
ที พี ไอโพลีน
โดนคดีเนี่ยนะอ่าเจ้าสัว
ผมสั่งผมสั่งเองอัยการสั่งไม่ฟ้อง
ครับ
ผมแย้ง
ครับ
อัยการสูงสุดสั่งฟ้อง
ฮะ
โดนไปแปดปี อันนี้มีทั้งแรงจากข้างบนตอนนั้นเป็นยุคของ กดดันลงมาแต่ด้วยผู้บัญชาการสอบสวนกลางกับผม
ครับ ครับ
ไม่ยอมทำตรงไปตรงมา
ครับ
อ่าพี่ก้องเขาไม่ยอมเราไม่ยอม
โอ้
ก็ดันคดีนี้จนออกไปให้ได้เพราะว่ามันเป็นความเสียหายจนมีผลการปฏิบัติทุกวันนี้
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นแรงแรง
อืม
หนึ่งที่เราต้องต่อสู้กับอิทธิพล
ครับ ครับ
ในช่วงนั้น
ครับ
ตรงนี้มันมีเรื่องที่เราแย้งอีกเยอะถ้าผม ไม่แย้งไปเงินทั้งหมด อ่ะเคสสิบล้านห้าล้านยี่สิบล้านยอมจ่าย
ฮะ
เพราะเขาติดคุกคือช่วงที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาร้อนตีกำลังร้อนเนี่ยอะไรก็ได้
ครับ
แต่ด้วยตัวผมเองผมไม่ไม่เอาไม่ตีไม่เอาทั้งนั้นผมไม่แย้งผมได้เงินแต่ผมแย้งหมดถ้าเราเห็นแก่เงินเนี่ย
อืม
ผมรวยไปแล้ว ผมรวยไปแล้วแค่ มึงสั่งไม่แย้งอย่างเดียว
อืม
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ใช่ไหมเพราะว่าผลประโยชน์มันมากมายเลยพี่ที่รออยู่เนี่ย
ใช่มันก็จบเลย โอ้โหกี่คดีหกสิบกว่าคดี
อืม ครับ
แล้วเสร็จคดีไปแล้วแล้วยังไม่เสร็จอีกเท่าไหร่
อืม ครับ
แย้งแย้งแย้งอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงผมว่าแต่ละคดีที่พี่ทำมาเนี่ย อ้าว ไอคอนเงี้ย หรือที่เป็นระดับอย่างเงี้ยโอ้โหเงินไม่รู้เท่าไหร่อะพี่คือ
นายกอบต
อืมพวกเนี้ย
นายกเทศบาลเนี่ยมีเงินบริหารเป็นพันๆล้าน
คือถ้า โอ้โห
แถวแถวสมุทรปราการแถวปทุมเนี่ย โดนจับเข้าไปอ่ะ
ทุกคนก็อยากเคลียร์หมดนะผมว่านะ
โอ้โห ไม่ไม่อยากพูดเป็นลูกขี้คดี วิ่งเข้ามาหา
เราไม่คุย
คือบางคนต้องการให้ผมออกจากที่นี้ไปเพื่อที่จะเปิดทางอีกหลายคดี
เข้าใจแล้วพี่อืม
ผมจะอยู่ที่นี่เพราะว่าผมอยากจะสร้าง บรรทัดฐานไว้ให้กับบกปปป
ครับ
ที่ผมสร้างมันขึ้นมาด้วยมือ
ครับ
และด้วยใจจริงนะครับในการทำงานเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เป็นกุขยะ
ทำไมเรียกอย่างนั้นพี่
สุสานคนตาย ก็อะไรเละๆเทะๆเกเรหรือไม่ทำงานมาอยู่ที่นี่หมด
โทรมา ครับ
ผมสร้างปปปจนเป็นที่เชื่อถือของพี่น้องประชาชน
ครับ
ในการให้ความเป็นธรรม
ครับ
ปปป เติบโตมาได้ ด้วยผมและทีมงาน
ครับ
ที่ร่วมทำกันมา
ครับ
บกปปมีเบี้ยเลี้ยงที่มากกว่าคนอื่นจงหน่วยอื่นเขาร้องว่าทำไมที่นี่มีเบี้ยเลี้ยงเยอะ
ครับ
ก็ผมก็เอาเงิน
ก็พี่ทำวางระบบไว้เหรอ
งบทั้งหมดวางระบบไว้
อืม
ทั้งที่ไม่มีเงิน
ครับ
นอกเข้ามาเลยงานเราอาจจะไม่เยอะเหมือนคนอื่นเพราะเราไม่มีทุนแต่เราออกแต่ละงานคือชัดเจน
ครับ
เราเป็นมวยหมัดหนักไม่ต้องชดเยอะ
แต่จริงๆเวลาพี่ออกทำงานมันก็ใช้งบประมาณเยอะนะพี่เพราะว่าทั้งทีมเรื่องของการสืบสวนสอบสวน
ชด ก็ดีขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนเงินมีแปดล้านตอนนี้ยังมีอยู่ยี่สิบกว่าล้าน
อืม ครับ
ก็ยังใช้ได้ เมื่อก่อนเงินนี่น้อยมากในการทำงาน
ครับ
แต่มันก็เงินก็เพิ่มสูงขึ้นคดีที่เราจับขึ้นก็เยอะขึ้นอะไรขึ้น
ครับ
เป็นลำดับลำดับขึ้นมาตอนนี้แข็งแกร่งเป็นหน่วยงานที่น่ากลัว
ครับ
ของสตช.
ครับ
การปราบปรามทุจริตมันไม่สามารถที่จะหมดจะมาพูดว่าเราปราบปรามแล้วช่วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แต่มันดีขึ้นคำว่าดีขึ้นคือ
ครับ
เมื่อก่อนเนี้ยการจะเซ็นอะไรต่างๆใบอนุญาตทำนู่นทำนี่ทำบ้านทำโรงงานหนึ่งแสน
ครับ
ถ้าราคาพาหนึ่งแสนเดี๋ยวนี้เป็นการเจรจากันหนึ่งแสนอาจจะลดลงมาห้าหมื่น สามหมื่น สองหมื่นมันก็ยังดีกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันใช้ค้อนทุบกัน
ถูกต้อง
เข้าไป ขอใบอนุญาตเรื่องอาวุธอาวุธอะไรหน่วยงานที่ทุจริตก็ต้องเอ้ยเท่านี้เท่านี้นี้ อ่ะตรงเนี้ยมันก็บางคนก็สมยอมก็ว่าไปแต่มันดีขึ้นการขออนุญาตอะไรต่างๆลองดีอบตอบจอะไรมาทำมาเรียกสุ่มสี่สุ่มห้ามึงเรียกกูตัวนี้เดี๋ยวกูไปจับมึง
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเรียกใช่ไหมมากระซิบรองเต่าเดี๋ยวรองเต่าพาพวกไปรวบคาโต๊ะรวบให้กลัว เราต้องใช้ไฟฟ้าเนี่ยช็อตเข้าไปในสังคมเรื่อยๆ
ครับ
ให้เห็นเรื่อยๆแต่มันเบาขึ้น
มันไม่หมดไปแต่มันดีขึ้น เออ
มันยังมีร้อยคนน่าจะหยุดไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะลดความแรงลง
ถูกต้อง
แต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังสู้อยู่
ครับ
ยังสู้อยู่ยังทุจริตอยู่แต่มันดีขึ้นในภาพรวม
พี่เต่ากำลังจะบอกว่าอาชญากรรมหรือเรื่องไม่ถูกต้องเนี่ยให้มันหมดไปเลยมันคงยากในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างพี่เต่าเนี่ยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วล่ะแต่ว่าโอเคละมันดีขึ้นแน่นอน
ดีขึ้น
ไอ้ที่เคยทำบางทีก็เลิกหรือถ้ายังไม่เลิกอยู่มันก็น้อยลง
น้อยลง
นะครับแล้วมันก็ดีขึ้น
ใช่
จะบอกอย่างนี้นะพี่นะ
ใช่
ก็คือเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้แหละ
ก็เนี่ยจับ
อืม
จับกันมาเนี่ยอย่างน้อยมันก็ต้องกลัวมั่งแหละเพราะเราเราทำเนี่ยเรารู้ว่าอ่าสมมติ
ครับ ครับ
ไปทำเรื่องอาหารกลางวันเด็ด
ครับ
จับผอ.เลยแม่งโกงกินอาหารกลางวันเด็ด
ครับ ครับ
เอาแล้วอาหารก็เริ่มดี
อ่า
มีโครงการต่อมาก็คือไปโครงการไปตรวจอาหารกลางวันเด็ก
ครับ
แต่รู้สึกว่าวันนั้นผมตำหนิไปว่าเฮ้ยไปตรวจมึงไปบอกเขาก่อนทำไมวะ
อืม
มึงต้องไม่บอกเขาก่อนมึงต้องจู่โจมไปตรวจไม่รู้
บอกเขาก็ดีเลยกับข้าว
เขาก็ทำกับข้าวดีเลยเพราะงั้นโอ้โหไม่ไม่ตรงกับเจตนารมณ์กับพี่เต่าเลยที่ให้ไปเพราะฉะนั้นทั้งปปชปปปปปเลยหรือปปท
ครับ
นะคุณต้องไปอย่าไปบอกเขาก่อนต้องไปตรวจเลย
ครับ
ถ้าเจอผิดก็ดูก็คุย
เตือน
เตือนผิดเล็กๆน้อยๆเตือนไปไข่ลูกมันเล็กไปนะไปเอาไข่ลูกใหญ่กว่านี้หน่อยนะเดี๋ยวมาข้างหน้าผมผมเอาจริงนะ
ครับ ครับ
เข้าใจไหม คือทำงานให้สมกับที่เราเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือผู้รักษากฎหมาย เราได้เข้ามาอยู่ตำรวจสอบสวนกลางเป็นหน่วยงานที่สร้างความเป็นธรรมให้กับ
ครับ อืม
ประชาชนในภาพรวมได้
ครับ
อันเนี้ยคือผมเสียพี่เสียเพื่อนก็หลายคนเพราะว่าเราขอไม่ได้แต่ก็ต้องบอกให้เข้าใจนิดหนึ่ง
ครับ
เรื่องอื่นน่ะมันยังพออนุโลมได้
ครับ
เรื่องนี้มันเป็นเหมือนเราขีดเส้นไว้
ครับ
แล้วถ้าเราเคลียร์ได้หนึ่งมันก็เคลียร์ได้หมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราขีดเส้นไว้ว่า เคลียร์ไม่ได้
ครับ
ทุจริตคือทุจริต เราต้องเป็นแบบอย่างที่ดี
ครับ
เงินถ้ามันได้มาก็ขอให้มันได้มาด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่บังคับขู่เข็น ทุกวันนี้ ทรัพย์สินก็มีหนี้สินก็เยอะ แต่อย่าทวงนะทวงจะไม่จ่ายนะ มีเมื่อไหร่จ่าย คนนู้นยืมมาคนนี้ยืมมายืมมาหลายคน
พี่ทำไมเป็นหนี้อะไรผมดูแล้วชีวิตพี่ก็เรียบง่ายเป็น บิ๊กตำรวจที่เรียบง่ายมากพี่ทำธุรกิจหรืออะไรฮะ
เรามีพวกเราอยู่ได้เพราะพวกไม่มีเงินเราก็ยืมพรรคพวกได้เรารู้จักทำมาหากิน เรามีการซื้อขายพระผมก็ซื้อขายพระไปเรื่อยนะ
เออเอ้าซื้อขายพระก็
ก็พอได้ อ่าแล้ว
ไม่หรอกเก็บเยอะมากกว่าขายหรือเปล่า
แล้ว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 เราสะสมเราเป็นคนที่ สร้างบุญคุณกับคนไว้เยอะช่วยโดยไม่คิดอะไรการทำความดีของเราเนี่ย มันจะสร้าง มิตรแท้หรือคนดี
ครับ
เข้ามาช่วยมาโอบอุ้มเรา
ครับ
ผมเนี่ย ให้เอ่ยปากว่าผมต้องการอะไรจะมีคนมาซื้อให้นี่ไม่ได้พูดเรื่องเล่นจริง
เหรอพี่โอ้ดีจัง
ๆคุณเป็นนายตำรวจเนี่ยคุณมีอำนาจมีบารมีอยู่แล้ว คุณใช้อำนาจคุณไปในสิ่งที่ถูกต้องในการไปให้ความยุติธรรมกับเขาเมื่อเขาถูกรังแกเมื่อเขา คนพวกนี้เชื่อ ในสังคมของ
ครับ
คนไทยคนไทยเป็นคนมีน้ำใจ
ครับ
ขอให้ตรงตัวตรงคน
ครับ
คุณจะไม่ลำบาก ผมเอ่ยว่า
เดือดร้อน
รถพังเดือดร้อนเดี๋ยวเถอะ
อ่า มาเต็มเลย
มา
พี่เต่าแต่จริงๆเนี่ยได้เงินได้ของได้อะไรเนี่ยไม่เท่าได้กัลยาณมิตรสักคนนะ กัลยาณมิตรสำคัญมากนะพี่นะ
มี
ไม่รู้ว่าไปทำไมเงินนะ
มี มีเศรษฐีอยู่คนที่ทำโรงงานอยู่แล้วถูกปิดไป แล้วก็มาเปิดได้ใหม่ช่วยเขาไว้แล้วเนี่ยเขาเคยเอาเงินมาให้ผมสิบล้าน
โอ้
ผมไม่เอาให้กับ
เหรอพี่ไม่รับ
ครั้งที่สอง ก็ชวนมากินกาแฟก็เอารถมาจอดเทียบเดี๋ยวมีของฝากพอไปเปิดดูเป็นเงินเอาไปไม่เอา
อืม
ครั้งที่สามให้ให้แฟนมาคุยให้เอาว่าใช้เผื่อต้องจำเป็นต้องใช้อะไร ก็ไม่เอา
พี่ถามหน่อยอย่างการที่เขาเขาให้ตรงนี้เหมือนเสน่หานะไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ถ้าพี่รับไว้ผมว่ามันก็ไม่ได้เรื่องแย่อะไรและเราก็ไม่ได้ไป
ไม่ผิดกฎหมายอะไร
ไปยื่นข้อเสนอหรือทำอะไรคือเขาให้ด้วยความอยากจะตอบแทน
คือ คือ
เขาเป็นหนี้ชีวิตพี่อย่างเงี้ยแต่พี่เลือกที่จะไม่รับ
คือเราช่วย เราเราช่วยด้วยใจคนอาจจะไม่เชื่อ
ครับ
แต่เขา ไปถามไปถามพี่ป๋อง
พี่ป๋องสุพรรณอาจารย์ป๋อง
วันนั้นเขาอยากไปเจอพี่ป๋องผมก็พาไปเขาอยากดูพระสมเด็จ เอามาตั้งห้าหกองค์
ฮะ
เขาบอกว่า ลูกพี่เลือกไปองค์หนึ่งองค์องค์สี่ห้าล้านหกล้าน
ฮะ
เออไม่เอาอะ พี่ป๋องบอกไอ้เหี้ย กูจะได้เงินด้วยมึงทำไมไม่เอา
ก็นั่นน่ะสิ
ไปถามพี่ป๋องดูลองโทรไปถามได้จริงไหม
ก็นั่นน่ะสิ มีเบอร์นะ
เอาโทรเลยโทรเลย
มีเบอร์นะ
โทรเลย
มีเบอร์นะ
เอาโทรเลยโทรเปิดเสียงเลย
โอ้โห อย่านะ
นี่นี่
อาจารย์ป๋องนี่
อาจารย์ป๋องเลยโทรเลยโทรเลยเอา
นะ
ผมเนี่ยคนจริง
ว่าไง
โอ้โห
โอ้เหรอ
รับเร็วมากรับเร็วมาก
ใช่
พี่ป๋องครับ
อ่า
ก็ พี่ป๋องคุยได้ไหมนี่ตอนนี้ฮะคุยได้นะ
ว่า คุยได้ ได้
แล้ววันนั้นที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เขาอยู่นครปฐมมามาขอดูสมเด็จ แล้วพี่เอามาวางให้สี่ห้าองค์อ่ะ แล้ว
อ่า
พี่เต่าแกไม่ไม่เอาจริงเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมล่ะแล้วทำไมไม่ให้เอาเลย
มันเป็นคนไม่เอาของใครไอ้คนนี้ เออ
เมื่อก็เขารักเขานับถือเขาอยากจะตอบแทนที่ช่วยเขา ใช่ไหม
เออใช่ใช่
ดูสิ
เมื่อเขาสมเด็จเปิดมานี่นะ
ครับ
เฮ้ยเต่าเลือกเอาเลย
อืม
อ่าคนนี้แบบ เรารู้เลยคนมีตังค์อ่ะ
ครับ
บอกให้เลยมีตังค์จริงด้วยแล้วก็เขาก็
ฮะ
เขาก็แบบรักมันมากทุกวันเนี่ยอืมแต่เขาก็ไม่ใช่คนแบบอะไรอ่ะคนค้าขายอะนะ
เออ ครับ ครับ ครับเขาอยากตอบแทนเนี่ย
เออมันไม่เอา
นะพี่นะดูสิ
เออทุกวันนี้มันยังไม่เอาอะไรเขาเลย บอกเนี่ยที่ดินตรงไหนจะเอาจะไปทำอะไรเต้ามันไม่เอานะ
อืมอืมอืม ครับ
ซื้อรถให้มันก็ไม่เอาเอาไปคืน
ครับ ครับ
คิดดูดิ
อืม
<laughs> ผมรู้ผมไม่พูดไม่ได้ตอนนี้มันก็แบบ แข่งนี่สู้ไปหมดแล้วไอ้เฮียไม่ได้เป็นผู้บัญชาการ
<laughs> นี่นั่งอยู่ตรงหน้าเนี่ยนั่งอยู่
นะ
นั่งอยู่นี่
พี่พี่พี่ป๋องผมบอกว่าให้ตรวจสอบพี่ป๋องได้เลยว่าผมเป็นคนยังไง นะไม่ใช่ไม่ใช่ว่านั่น
แม่งมายืมรถญี่ปุ่นไปทำงานนะมึงคิดดูสิ เออ ตังค์ก็ไม่มี
เออ
มันดีมันดีมันคนมันคนตรงแล้วก็ทำงานอย่างเงี้ยประเทศชาติเชียร์มันทุกคนอ่ะ
ฮะ ทุกคนแหละนะ
ทำดีเราสร้างไว้
ใช่พี่หลวงพ่อก็ช่วย
เดี๋ยวมันได้ไปลงผู้ว่ากทม
เอาไงดีพี่เอาว่า
บ้าไม่เอาพี่เอ๋
นะ
อยากเป็นตำรวจ
อยากเป็นตำรวจ
ขอเกษียณในเครื่องแบบ อยู่ไม่ได้ก็ไปขายพระกับพี่ป๋องแหละ
อยู่แจ้งวัฒนะพี่ปองขอบคุณครับพี่
ครับครับ
มีความสุขมากๆครับครับ โอ้โหนี่สนิทกันมากนะ
คนสุพรรณด้วยกันแล้วก็แกก็เมตตา
เออ นะครับแล้วก็ชอบพระด้วยกัน
ผมผมเนี่ย มีคนมาเคลียร์คดีผ่านพี่กันเนี่ยจะเอาเท่าไหร่ก็บอกพี่เขาก็ไม่กล้าคุยเพราะเขารู้ว่าผมไม่เอา
ก็พี่อย่างนี้นะผมถึงบอกเลยว่าคนไม่มีแผลเพราะนั้นเนี่ยพี่ก็เป็นคนเดียวละที่
ก็ไปถามดูที่โดนดำเนินคดีทั้งหมดว่าเคลียร์รองเต่าได้ไหมก็ไปถามดูที่จับมาเยอะๆนั่นน่ะ ก็ไปถามดู
ผมว่า
นักข่าวมันเลยได้รู้ว่าเคลียร์ผมไม่ได้
อะไรพี่ที่สู้กับพวกมีอิทธิพลแบบเนี้ยอะทั้งผู้บังคับบัญชาในสายงานตัวเองหรือว่าข้างนอกเนี่ยนะทั้งนายกอบตหรือใครทนายที่มันรุนแรงที่สุดเลยในชีวิตพี่สักครั้งหนึ่ง
เราว่าเราก็มีแรงกระเพื่อม
ครับ
ตรงนี้มาเยอะแล้วก็คือตั้งแต่คดีดังๆที่เราจับนู่นจับนี่จับข้าราชการ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมศรีสุวรรณบิ๊กโจ๊ก
ครับ ครับ
จับ
แล้วที่ที่แบบโอ้โหมันใหญ่จริงเว้ยคนนี้มันเกือบเอาเราตายอ่ะ
คดีคดีหนึ่งที่มีปัญหา
ภูนับดาว
ทูนับดาว
อ่าก็คือเป็นเรื่องที่สปกนู่นนี่นั่น
อ่า
ก็เป็นของผู้มีอิทธิพลถูกไหมพี่อ่า
แล้ว ใช่ แต่เราก็พยายามที่จะจับให้หมด
ครับ
เราไปจับแล้วข้างล่างหกเจ็ดร้อยไร่จับแล้วแต่แต่ไอ้ร้อยกว่าไร่เนี่ยยังแข็งอยู่ปปชไปทำแต่เรายังมีอำนาจสืบสวนเราสอบสวนไม่ได้เราสืบสวนได้แล้วก็ส่งข้อมูลให้ปปช
ครับ ครับ
ก็หลายเคสนะที่เป็นผู้ใหญ่อย่างอธิบดีอุทยานนี่ก็ใหญ่นะ
เหรอ
เขาก็เป็นหน่วยกำลังเขามีลูกน้องสามสี่หมื่น
อุ้ย
เอาเขาเป็นหน่วยรักษาป่า
อ่า
มีวุฒิมีวุฒิ
แล้วพี่ไปจับเขาเรื่องอะไร
เราบุกเขาขึ้นไปจับเขาทำงาน
ที่
ก็เรียกเรียกเรียก
ที่เรียกรับนั่นเหรอ
เรียกรับ
อ๋อนั่นเหรอเพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้ผมว่าพี่ก็เจอมาทั้งชีวิตเพราะการเป็นตำรวจเนี่ยแน่นอนว่าสายลุยอย่างพี่นะครับที่แบบโอ้โห
โจ๊กนี่ก็ใหญ่ เพราะเราต้องสู้กับคนที่ผมสู้ไม่ได้ด้วย
แต่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้จักบิ๊กเต่าเลยนะ ใช่ไหมพี่
มีคนหน่วยกล้าตายไหมผมว่า <laughs> ผมเป็นหน่วยกล้าตายคนแรกนะที่ที่ที่ยืนซบกับน้องโจ๊ก
ผมว่ามีไม่กี่คน
ผมก็ใส่ทั้งตัวเหมือนกัน
อันนั้นถือว่าเป็นเหมือนผู้บังคับบัญชาเลยนะ
ใช่ผมก็ใส่ทั้งตัวเหมือนกัน
ใช่ไหมตอนนั้นนะ โอ้โหพี่ใส่แบบคือพี่ใส่แบบแลกตายนะ
และตาย
วันนั้นคือถ้า ถ้า ถ้าคนนึงไม่ตายถ้าถ้าเขารอดพี่ตายเลยนะ
ถ้ารอด ใช่
ถูกไหมพี่
ถ้าเขากลับมา
ครับเฮ้ยพี่
เป็นผบ.
เออ
เราจะอยู่ยังไง
ก็นี่สิ
ผมถือว่าผมทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วผมก็
ครับ
ใส่ไปทั้งตัวแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ยผมก็ต้องน้อมรับ ในสิ่งที่เกิดขึ้น
สุภาพบุรุษมาก
ก็ คนคนจะเห็นว่าผมลุกขึ้นมาสู้เนี่ยผมสู้ด้วย ด้วยหลักการ
ความดีอืม
สู้ด้วยข้อกฎหมาย
ครับ
สู้ด้วยความชัดเจนใน ในเรื่องของการทำงานของเรา
ความถูกต้อง
คุณอาจจะมีอำนาจมากกว่าผม
ครับ
แต่ ผม มีความถูกต้อง ที่ผมทำและยึดถือปฏิบัติมาตลอด
ครับ
ไม่งั้นผมไม่สู้กับระบบอยุติธรรมข้างนอกแล้วยืนระยะมาได้ถึงห้าปี
จริงเนี่ยก็อย่างที่พี่บอกไว้ในหลายๆครั้งว่าความถูกต้องจะคุ้มครองเรา กำลังใจจากเพื่อนร่วมอาชีพแล้วก็เพื่อนข้าราชการที่เป็นหน่วยอื่นรวมทั้งประชาชนทุกคนนะครับที่เห็นพี่ทำงานแล้วก็ช่วยกันปราบปรามสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ดีเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่คุ้มครองพี่อีกหนึ่งอย่างนะครับ
แต่ผมเนี่ยต้องบอกเลยนะ ผมลบบนดินได้ผมลบบนโต๊ะได้
ครับ
ถ้าเอาใต้ดินก็ได้ เข้าใจไหม
อืม
ใต้ดินก็ได้เพราะฉะนั้นคนเรามันโตมาขนาดนี้ไม่กลัวแล้ว ขอให้ได้ทำในสิ่งที่มันชอบทำมันถูกต้อง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ